เจนี่ นี่มันหมายความว่ายังไง
ฉันว่าฉันต้องเป็นคนถามมากกว่านะ
เออหยุดเถอะค่ะ อย่าทะเลาะกันเลยดีกว่านะคะ กูดว่าเรามา หาวิธีแก้ไขดีกว่าค่ะ
ก็คงต้องเป็นอย่างนั้น เพราะไม่งั้นใครบางคน ก็คงไม่มีปัญญาแก้
นี่ว่าไงนะ ตัวเองอะเป็นคนผิดแท้ๆ
ใครว่าฉันผิด
เธอนั่นน่ะผิด
เธอผิด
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 กู๊ด
พุทธ
ตกลงใครผิด
ตกลงใครผิด
เออคือ กูด
หมายความว่ายังไงหมายความว่ายังไง
ฮัลโหล ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวจัดการให้ค่ะ
แล้ว
ไม่ผิด ไม่ผิด
โทรศัพท์ช่วยชีวิตไว้แท้
มันผิดมาตั้งแต่ที่ฝ่ายออกแบบแล้วแก
ฉันต้องเป็นฝ่ายออกแบบ เฮ้ย ขาดบัญชีต้นทุน เจ น้องกู๊ด
ๆค่ะ
พี่ฝากบอกฝ่ายข้อมูลหน่อย
ค่ะ
ว่าอย่าทำงานสับเพร่า เอาเอกสารมาให้ไม่ครบ
โอเคค่ะเออ
งั้นพี่ก็ฝากน้องกู๊ดบอกฝ่ายออกแบบด้วยนะคะว่าถ้าอยากได้อะก็มาขอเองค่ะ
งั้นพี่ก็ฝากน้องกู๊ดบอกฝ่ายข้อมูลด้วยว่าฉันหาเองได้ไม่ง้อ
งั้นพี่ก็ฝากน้องกู๊ดบอก
ฝากน้องกู๊ด บอกพี่เจนนี่กับพี่พีทด้วยนะครับว่าเอกสารที่พวกพี่สองคนเขาช่วยกันทำเนี่ย ข้อมูลมันยังไม่ครบสักหน้า
ก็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 ถามฝ่ายออกแบบสิคะ
เออพวกพี่สองคนจะทะเลาะอะไรกันเนี่ยผมไม่ทราบนะครับแต่ถ้ามากระทบกับงานแบบนี้มันไม่ถูกต้อง พี่สองคนไปช่วยกันแก้ให้เสร็จนะครับถ้าไม่เสร็จเนี่ย ห้ามกลับบ้าน
เออ
เออ เออ คนเขาทะเลาะกันให้เขาทำงานด้วยกันอย่างนี้จะดีเหรอคะ
ทำไมอ่ะ
เออ ก็ยังจะถามอีกเหรอคะ อยู่ด้วยกันใกล้กันขนาดนี้เดี๋ยวทะเลาะกันไม่เลิกหรอกค่ะกูดว่าเดี๋ยวเราแบ่งงานแยกๆกันไปไหมคะให้พี่เขาแยกกันทำดีกว่าค่ะแล้วพอเขาดีกับเราค่อยมาทำงานด้วยกันใหม่
เชื่อพี่เถอะอย่างนั้นน่ะไม่มีทางหายโกรธกันหรอก มันต้องแบบนี้แหละให้อยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละ
ตกลงจะเอายังไง
นี่ พูดอย่างเงี้ยจะให้ฉันคิดคนเดียวใช่ไหม
ที่ถามอย่างเงี้ยก็เพราะว่าจะได้ช่วยกันคิด
กูดว่าเดี๋ยวกูดไปห้ามดีกว่านะคะพี่เก่ง
อ่ะ งั้นพี่รับผิดเองทุกอย่าง
ไม่ได้ ก็ต้องรับผิดด้วยกัน
แล้วจะให้ทำยังไงเรา
ก็ต้องช่วยกันสิ
จะเอาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ก็ดี
อืมฉันทำเงี้ยฉันรักแก
ฉันก็รักแก
อ้าว ดีกันแล้วอะค่ะ
ก็คนเราเจอหน้ากันทุกวัน ทำงานด้วยกันทุกวันมันก็มีปัญหาเป็นธรรมดาใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมีปัญหาแล้ว เราไม่ยอมพูดออกมามันก็จะกลายเป็นปัญหาในที่ทำงาน เพราะฉะนั้นน่ะก็เคลียร์กันไปเลยดีกว่า
ตลกดีนะคะ
คือฉันต้องขอโทษนะคือความจริงงานเนี้ย ฉันผิดเองแหละเจนนี่
อืมแกก็พูดไป งานเนี้ย ฉันก็ผิดเหมือนกัน ผิดมากกว่าแกด้วย
ไม่ฉันผิดมากกว่า
อุ้ยแกอย่าโทษตัวเองฉันอะฉันผิดคนเดียวเลยดูดีๆสิ
ไม่จริงฉันผิดมากกว่า
ฉันผิดมากกว่า
บอกแล้วไงว่าฉันผิดมากกว่าเจนนี่
ฉันผิดมากกว่า
ฉันมากกว่า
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 ฉันผิดมากกว่า
ฉันมากที่สุดในโลกเลย
ฉันมากกว่ามากที่สุด
นี่แกผิดคนเดียว
เออ พี่ว่าคู่นี้สงสัยต้องคุยกันอีกยาว
ฉันผิด ฉันผิดตกลงมาฉันผิด
ฉันต้องผิดมากกว่าแกแกอยู่เดียวฉันผิดมากกว่าฉันผิดฉันผิดที่สุดเลยฉันผิดมาก
ก็ต้องผิดมากกว่า เพราะว่าฉันเอางานมาให้แกผิดก็ส่งมาให้แกผิด
ไม่แต่ว่านะ
เมื่อเกิดกรณีพิพาทจะให้คู่กรณีเขียนข้อผิดพลาดและข้อดีของฝ่ายตรงข้ามแล้วอ่านให้กันฟังและรีบแก้ไขความเข้าใจผิดเพื่อไม่ให้เกิดข้อเกลียดชัง